จิตอาสาเราภาคภูมิใจพร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิง่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา สวัสดีครับกระผมสิบเอกคณพลคงอิวผู้ดำเนินรายการจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทาหารบกที่39ครับสวัสดีค่ะดิฉันจา 11, ่าสิบเอกหญิงนันมนสังเมืองจิตอาสา904หลักสูรพื้นฐานภาค3รุ่นที่2ทัพ65รหัส3ขีด2ขอศค่ะวันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรอ,อีกเหมือนเดิมค่ะแน่นอนครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในส่วนของการถ่ายทอดสด ในส่วนของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราานมณฑลทหารบกที่39วันนี้เรามาในภารกิจอะไรครับพี่ขวัญครับภารกิจจิตอาสาพัฒนาค่ะและเราอยู่กันที่ไหนครับตอนนี้วัดยางค่ะแน่นอนครับวัดยางก็คืออีกหนึ่งชุมชนรอบค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่บนพื้นที่ของตำบลเทศบาลตำบลบ้านคลองดูแลโดยเทศบาลตำบลบ้านคลองครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกของเราและเชื่อว่าทุกท่านก็เคยมาที่นี่ส่วนใครที่รับชมจะอยู่ที่บ้านนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมา ท่องเที่ยวภายในเมืองพิษณุโลกนะครับเป็นเมืองทีมมม่มีความงดงามโดยเฉพาะในเรื่องของวัฒน,านาธรรมแล้วก็วัดบารามต่างๆที่งดงามแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่วิหารนะครับแล้วก็บ<ฆ>์เก่าของวัดยางแต่ตอนนี้เราขออนุญาตไปเข้าร่วมกิจกรรมพิธีเปิดกิตอาสาพระราชทานนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอยากจะขอเชิญชวนทผู้ชมที่อยู่านบ้านนะครับทำกิจกรรมอะไรกันดีครับก่อนที่จะไปรับชมกิจกรรมของเรานะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะอย่าลืม คอมเมนต์ <Comment S 1> ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะและอีกหนึ่งช่องทางคือ Tik t o k ค่ะแน่นอนครับทั้ง2ช่องทางนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกิจกรรมดีๆของเหล่าจิตอาสาที่ทําความดทีทั่วทั้งประเทศวันนี้เชา้านี้เรามาอยู่กันที่ภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดพิษณุโลกจะเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทําความสะอาดวัดนะครับแล้วก็อีกกี่วันนะครับพี่ขวัญอีก2วันค่ะเราจะมีงานใหญ่ค่ะแน่นอนครับอีก2วันเราจะมีการจัดทําบุญใหญ่ที่นี่ที่วัดยางนะครับมีการทอดกระถิน่น ของส่วนกองทัพภาคที่สซึ่งเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เราเหล่ากองทัพภาคที่สามบนดอนานบทที่39ิแล้วก็หน่วยงานทหารข้างเคียงจะได้ทอดกรถิ่นร่วมกันแล้วก็ปีนี้เรามาทอดกรถินกันที่นี่อีกหนึ่งครั้งที่วัดยางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ,รบตอนนี้เราทั้งสองคนขออนุญาตไปร่วมพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทําความดีด้วยหัวใจแล้วก็พาทุกท่านไปด้วยกันครับไปครับ ครับแล้วก็กิจกรรมพิธีเปิดนะครับของกิจกรรมจิตอาสาเนวันวนี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ได้แบ่งมอบพื้นที่ในการรับผิดชอบทั้งส่วนด้านหลังวัดกลางวัดแล้วก็นาวัดให้ทั้ง3กลุ่มนะครับได้ปฏิบัติภารกิจด้วยกันนะครับวันนี้พี่ขวัญครับมีหลายหน่วยง,งานเลยใช่ค่ะมีหน่วยง,งานไหนบ้างคะ้องไหนคะวันนี้มีทั้งหน่วยง,งานของเทศบาลตำบลบ้านคลองครับเป็นที่พี่เจ้าหน้าที่ผู้นําแล้วก็ทีมผู้บริหารของเทศบาลตำบลบ้านคลองครับต่อเนื่องด้วยนะครับพวกเราชาวในค่ายก็คือในส่วนของทหารกองประจำการ แล้วก็วันนี้เราได้ชวนน้องๆน,น,นะครับออกมาทําความดีด้วยใจน้องๆในที่นี้ก็คือน้องๆนักศึกษาวิชาทหารจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่39ก็เป็นสถานศึกษาอยู่ในพื้นที่กลางเมืองพิศนุโลกจากหลายสถานศึกษามาทําความดีกันนะครับเพื่อจะเตรียมพื้นท,ที่ตรงนี้เข้าสู่การจัดงานทําบุญใหญ่นะครับอีกสองวันที่จะถึงนี้คือการทอดกระถิ่นขององทัพที่3แต่วันนี้เป็นภาพบรรยากาศของการทําความสะอาดนะครับให้วัดของเราร่มรื่นสะอาดแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นสถานที่เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทาบุญใหญ่ครั้งนี้ต่อไปครับค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพกิจกรรมพี่ๆเขาทำความสะอาดกันเลยค่ะไปเลยครับ ทุกท่านครับตอนนี้เราพาทุกท่านลัดเลาะมาที่บริเวณสวนหลังวัดนะครับเป็นแปลงกเกษตรของวัดยางของเราเดี๋ยวจะไปดูการทํางานของน้องๆน,นักศึกษาวิชาทหารว่าเขามีกระบวนการทํางานยังไงและเขารู้สึกอย่างไรในการทําความดีในวันนี้ไปรับชมกันเลยครับทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับน้องนองนักศึกษาวิชาทหารนะครับจากโรงเรียนนะครับ พิศนุโลกพิทยาคมพิทยาโลกพิศนุโลกพิทยาคมหรือว่าโรงเรียนชายครับผมวันนี้มากี่นายประมาณยี่สิบกว่านายครับยี่สิบกว่านายตอนนี้เราทําอะไรกันอยู่กวาดใบไม้ครับภาพแรกที่เรามาเห็นบริเวณสวนหลังวัดเนี่ยรู้สึกยังไงลกไหมก็ลกลกอยู่ครับแล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับความลกนี้ยังไงก็กวาดใส่ถังแล้วไปทิ้งครับไปทิ้งตอนนี้ทํางานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ 3 0 4 0ี่ครับโอเคพี่ไม่รบกวนนะครับเป็นน้องๆที่ออกมาทำความดีในวันนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งกลุ่มด้านหลังกันเลยครับ <Okay. S 1> วันนี้ครับน้องๆทั้งหมดก็เป็นในส่วนของหน่ยฝึกนักษาวิตทหารมณฑลทหารบกที่39มามาในภาพลักษณ์ของรอดอจิตอาสา ล้าก็จะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศด้านหลังค้ันขมง,งนะครับไปกันเลยครับดีครับมามารู้จักกับน้องพีตาครับแนะนําตัวหน่อยว่าเป็นนักศึกษาพณษฐหารชั้นปีเท่าไหร่จากโรงเรียนไหนผมนักศึกษาพิษทหารกันกวีหรือกิตตวิวัฒมาจากโรงเรียนพีตแษ่งโลกพยาคมชั้นชั้นปีที่สองครับก็มาถึงระดับปีสองครับวันนี้รู้สึกยังไงมาทําความดีในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าผมว่าก็ดีนะที่ทำไว้วันนี้ฮะปกติเราทํากิจกรรมแบบนี้บ่อยไหมถ้าท,ท,าทําที่บ้านทําประจําครับที่บ้านทําประจาแล้วแต่วันนี้เรามาทําที่วัดรู้สึกยังไงรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรมากครับก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วเรามีเพื่อนๆมาทําเยอะๆนี่สนุกไหมมันก็สนุกับไม่เหงาดีแล้วยังไงอยากจะเชิญชวนทุกคนมาทําความดีกันก็วันไหนว่างๆนะครับมามาช่วยทำความสะอาดวัดก็ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับอ่ะไปปฏิบัติภารกิจต่อครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งกลุ่มครับบริเวณหน้าวัดจะเป็นในส่วนของพี่ๆจากเทศบาลตำบลบ้านคลองแล้วก็หน่วยงานทหารข้างเคียงในค่ายสนพรนธเดชสวนมหาราชทั้งมรบสามเก้าแล้วก็สองพันสี่ไปรับชมกันเลยครับทุกท่านครับในทุกๆกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแล้วก็ในภารกิจจิตอาสาทาความดีด้วยหัวใจต่างๆเราจะขาดกลุ่มคนกลุ่มนี้ไปไม่ได้เลยครับก็คือน้องๆทหารกองประจําการซึ่งวันนี้จัดจาก หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทาหารบกที่ฐานเก้าของเรานะครับได้ออกมาทําความดีด้วยหัวใจในวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆกันว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้ครับทหารยันยงสิขาครับอีกหนึ่งครั้งเราเชื่ออะไรนะกระผมพลทหารยันยงสิขโมครับวันนี้เรามาจากหน่วยไหนมทบ39ครับวันนี้รู้สึกยังไงที่เราแล้วก็เพื่อนๆได้ออกมาปฏิบัติภารกิจนอกค่าย ครับรู้สึกดีใจมากครับที่ได้ออกมาทำกิจศรสาครับได้ทำคุณประโยชน์ครับให้กับสังคมครับได้ช่วยทำความสะอาดวัดครับทำให้วัดมีความสะอาดครับคิดว่าการทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่น่าอายไหมไม่ครับเราอยากทำความดีต่อไปไหมทำต่อไปครับเชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านออกมาทำความดีกันครับอยากให้เพื่อนๆนะครับออกมาช่วยกันครับกิจศรสทาครับทำความสะอาดครับเพื่อสังคมครับทำให้สังคมเราสะอาดครับ โอเคครับนี่คือเสียงสัมภาษณ์นะครับจากน้องน้องทหารกองประจำการจากมณฑลทหารบกที่ฐานเก้าของเรานี่เองครับเดี๋ยวเราเดินลัดเลาะไปที่บริเวณด้านหน้าของวัดกันเลยครับทุกท่านครับอีกหนึ่งท่านที่เราจะจะพา <ไป S 2> ทุกท่านไปรู้จักแล้วก็พูดคุย <ไป S 3> นะครับเป็นอีกหนึ่ง,<อ>งหญิงแ่<อ>งแห่งตำบลบ้านคลองนั่นก็คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองของเราครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งอีพีที่ท่านให้ให้เกียรติร่วมสัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อมูลในกิจกรรมในวันนี้จิตอาสาเราทําความดีด้วยหัวใจ ที่วัดยางในวันนี้พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับพี่ขวัญครับนายกสวัสดีครับ<ะ>สวัสดีท่านผู้นำทุกท่านด้วยนะครับ<ะ>นี่ครับคือหนึ่งหญิงแกล่งนะครับแห่งตำบลบ้านคลองของเราคือท่านผู้นำจากเทศบาลตำบลบ้านคลองของเรานะครับเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกที่มาที่ไฟแล้วก็การพัฒนาองค์กรของเราว่าวันนี้เราอยู่กันที่กิจกรรมกิจอาสาพัฒนาในโอกาสหน้าอยากจะขอเชิญทุกท่านไปทําอะไรกันบ้างไปสัมภาษณ์กันเลยครับ ท่านครับเรามีความรู้สึกยังไงครับที่ได้เห็นทั้งหน่วยงานทหารแล้วก็ทางหน่วยงานปกครองของเรามาทําความดีเพื่อสังคมในวันนี้ครับค่ะรู้สึกดีใจรับฟื้มยินดีเป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้เรามีการพัฒนาจิตอาสาที่วัดยางตําบลบ้านคลองของเรานะคะคก็มีกําลังพลจากกองทัพภาคที่3นะคะแล้วก็จิตอาสา904นะคะคแล้วก็ในส่วนของเทศบาลตำบลบ้านคลอง ต้องขอขอบพระคุณแนทนพี่น้องประชาชนตังหวับ้านทองด้วยนะคะที่ทางกองทับบกได้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพัฒนาจิตอาสาหรือเป็นการซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ที่เดือดร้อนผู้ที่ด้อยโอกาสนะคะทุกกิจกรรมเราก็ได้ทําร่วมกันก็ขอกรับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะครับผมอีกหนึ่งคำถามครับท่านคิดว่ากิจกรรมจิตอาสาในทุกครั้งที่เรามาทําความดีในชุมชนของเราครับเป็นช่วยเสริมสร้าง ให้กับพี่น้องประชาชนในด้านไหนบ้างครับคะในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าประชาชนเป็นส่วนน้อยนะคะคใ,นในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทองตรงนี้เราพัฒนาให้ดีให้สะอาดสวยงามนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สาธารนณะเป็นพื้นที่ของวัดนะคะโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนที่จะได้ช่วยกันในการพัฒนาบ้านเรือนในครัวเรือนของทุกท่านนะคะคร,รวมไปถึงการคัดแยกขยะที่ต้นทาง<ม>ด้วยนะคะคก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลบ,บ้านคลองทุกท่านนะคะในการคัดแยกขยะที่ต้นทางก็คือขยะในครัวเรือนของท่านและถ้าท่านมีเวลาว่างนะคะขอให้มาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาจิตอาสา บริเวณวัดบริเวณโรงเรียนหรือพื้นที่สาธารณะต่างๆให้สะอาดและสวยงามค่ะสุดท้ายครับเร็วๆนี้อีกประมาณ2วันเราจะมีการจัดงานบุญใหญ่ที่นี่ใช่ไหมครับนายกครับใช,ใช่ค่ะก็จะเป็นงานบุญทอดกระถินของท่านแม่ทัพภาคที่3ร่วมกับทางวัดยางจมบนบ้านคองของเรานะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนพุทธศาสานิกชนทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางท่านแม่ทัพภาคที่สามและคณะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลองด้วยก็ขอเชิญชวนมาร่วมบุญร่วมกุศลทุกท่านค่ะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็ทีมผู้นําทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางบนทนนฐานบกที่สามเก้าอีกหนึ่ง EP ครับผนมากครับฝนมากครับครับครับที่ขวัญครับตอนนี้รายการของเราก็ดําเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้เราถ่ายทอดสด นะครับไม่เกิน30นาทีแต่ก็เป็น30นาทีแห่งความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้ออกมาทําอะไรเพื่อสังคมแล้ววันนี้ก็อยู่ในหนึ่งหลักบวรก็คือบ้านวัดและโรงรเรียนอีพีหน้าเราจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรฝากท่านติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้มณฑลทนาหารบกที่ส9สนะครับขออนุญาตทิ้งท้ายรายการไว้แต่เพยงเท่านี้แต่ก่อนที่จะลาไปในวันนี้อยากให้ทุกขวัญเชิญชวนนะครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านร่วมกิจกรรมอะไรกันดีครับร่วมกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะไล์อีกหนึ่ะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโรกเรียนจิตอาสารพระราชทานทุกหนึ่งคอมเมนต์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของเรานะคะถ้าคอมเมนต์มาเยอะๆเ,เราก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปกันเยอะๆนะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าโอกาสหน้า จะได้รับการตอบรับจากทุกท่านที่รับชมจากทางบ้านจากสำนักงานจากทุกมุมโลกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจต่อไปเราจะไปทําความดีเพื่อสังคมในภารกิจใดฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับกับผมครับสิทเอกธนพลคงอิวผู้ดำเนินรายการจากศูนย์ในการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39ครับค่ะดิฉันจากสิทิเอกญิงนัมนสังเมืองจิตอาสา904ค่ะขออนุญาตลาทุกท่านไปแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีค่ะ จิตอาสาเราภากภูมิใจพร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิง่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา